ขณะนี้เวลาตีสี่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่กะ
พูดเลย
ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า คนเยอะมาก
ดูทรงแล้วเขาจะวิ่งกันเลยหรือเปล่าวะ
ปล่อยตัวแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มปล่อยตัว
เริ่มปล่อยตัวแล้วครับ
ทุกคนก็เริ่มคึกคักตอนกิโลแรกแล้วครับ
ตีสี่สิบสองปล่อยตัวนะครับ ผ่านไปแล้วสามกิโลนะครับ ไหวอยู่ เหลือยี่สิบสองกิโล
ไทยแลนด์พุดพุด
ไม่เห็นเลย อีกเยอะเลย ระยะทางอีกเยอะ
พี่เขายังตัวเบลอเนาะผมพอขายาวเดินไวอยู่
ห้ากิโล ห้ากิโลแรกผ่านนะครับ ยังไหวอยู่ เวลาค่อนข้างดีนะครับ ห้ากิโลแรกได้ปั๊มไปหนึ่งดาวนะครับ ห้ารอบก็จะน่าจะได้ห้า ห้าดาว ปั๊มตรงนี้นะครับ เข้ากิโลเมตร
อ๋อ มันไม่
ที่สิบแล้วนะครับ
นี่มาเต็มนี่หมดวะ
สุดยอด เดี๋ยวนี้จะปั๊ม ได้มาสองดาวแล้วนะครับ
สองจุด
สิบกิโล เหลืออีกสิบห้ากิโล เหมือนกับว่า สู้ต่อไปครับ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อีก ใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมงสามสิบสองนาทีนะครับ ถือว่าเร็วมาก สู้ต่อ
กี่ไม้โล
ห้ากิโล
เริ่มเจ้าละ
ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ
นี่เขาวิ่งแบบชงนี่เลย
สู้ๆนะครับ กิโลเมตรที่สิบห้าใช้เวลาไปสองชั่วโมงสิบเก้านาที
Yes sir
สองดาวกับอีกหนึ่งหัวใจ
นี่ก็หัวใจ
สู้ต่อไปอีกสิบกิโลครับ
<laughs>
เฮ้ย สิบโลบ่ได้ กล้องมัว
ขาตั้งหลัง ใช้กล้องหลังพี่ไอ้เหี้ย กล้องหลังไม่เหี้ยข้างหน้าเหี้ยมา
เยี่ยม สิบเจ็ดกิโล
เฮ้ยเฮ้ยยังนะข้างหลัง
ใคร เฮ้ยยังไม่รู้ มีแต่เสียง
อังกฤษ
ยี่สิบกิโลใช้เวลาไปสามชั่วโมงสามนาทีนะครับ อีกเยอะเหลือ เหลืออีกห้ากิโลนะครับ
อ่ะ
วิ่งไม่ไหวแล้ว
กิโลเมตรที่
เดินเท่านั้น
ยี่สิบใช้เวลาไปสามชั่วโมงสามนาที
สามดาวกับหนึ่งหัวใจ อีกหนึ่งรอบครับ
สองดาว
สวย สวยไหมครับบัดดี้
โอ้
สองเสีย สองเสียบัดดี้เช็ค
เช็ค วัน
สภาพตอนนี้ ใกล้แล้ว ใกล้ตาย กิโลเมตรที่ยี่สิบสี่ กับโหลดสิบกิโล เวลาอยู่ที่ สามนาที เออสามชั่วโมงห้าสิบนาที รู้เรื่องครับ ตอนนี้เหลืออีกสี่ร้อยเมตร ไกลแล้ว สู้ครับ พี่เสือดิม อีกประมาณ ครึ่งโลถึงไหม ประมาณสามร้อยเมตรครับ แย่มาก ตอนนี้เท้าแตกหมดแล้ว สู้ครับยังไหว ไป เส้นเส้นชัยรอเราอยู่ครับ อีกนิดเดียว
เอาได้
รู้จักสองเสือแห่งมพันเจ็ดน้อยไป ยิ้มออก จะถึงเส้นชัยแล้ว เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเลยนะนี่แล้วนะครับ แต่วิ่งไม่ไหวละ อันนี้คือไม่มีแรงวิ่งละ คือต้องเอาตัวเองให้เข้าเส้นชัยให้ได้
ไปถ่ายมาแล้วครับ
ไทยแลนด์ นี่ มาแล้ว
Yeah.
Thank you.
To the Norwegian flag. เอาละครับท่านผู้ชม
มาแล้ว <laughs> สึกแล้ว ไว้ตรงไหนนี่ ยื่นนี่กะ
Okay. But uh, I um,
ที่สุด
you remember
โอ้
เอา
your
ว่าเราเข้าที่สี่
เรื่อง
uh, card number?
นะฮะ
อ่า
One six eight.
เดี๋ยวเราชมนะครับ ได้อะไรบ้าง
Hundre og to hundre og femten. Hey, color. Two fifteen, and that is finance, right?